เหตุการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจเกิดขึ้นในเอธิโอเปียกับการระบาดของไวรัสมาร์กที่กำลังเป็นข่าวสารร้อนแรงในช่วงนี้ซึ่งได้มีผลกระทบต่อชีวิตชีวาและสุขภาพของคนในพื้นที่ชายแดนติดกับซูดานใต้ก่อนที่เราจะลงลึกลงเอาไปสำรวจเพิ่มเติม ความจริงแล้วมีอะไรบ้างที่ทำให้เราเกรงใจและต้องเตรียมตัวรับมือกับเหตุการณ์นี้ เริ่มต้นด้วยการยืนยันเมื่อสัปดาห์ก่อนทางการเอธิโอเปียได้ประกาศว่าพบการระบาดของไวรัสมาร์กในประเทศ ซึ่งในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนทางเจ้าหน้าที่ได้พบศพผู้เสียชีวิตจากไวรัสนี้แล้ว สาม คนและทั้ง สาม คนเหล่านี้อยู่ในพื้นที่ชายแดนติดกับซูดานใต้ทำให้เกิดความกลัวว่าจะมีการระบาดของไวรัสต่อไปยังภูมิภาคอื่นๆอีกด้วย รัฐบาลเอธิโอเปียไม่ไล่เลี้ยงใครและได้ดำเนินการตรวจสอบผู้ต้องสงสัยติดเชื้อมาถึง สิบเจ็ด คนในภูมิภาคโอโม โอโม ทางตอนใต้ของประเทศ ซึ่งมีผู้ป่วยที่กำลังอยู่ระหว่างการรักษาและรัฐบาลกำลังใช้มาตรการป้องกันไว้ก่อนทั้งนี้องค์การอนามัยโลก WHO และศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งแอฟริกา Africa CDC ได้ส่งทีมงานช่วยเหลือในการทดสอบและควบคุมการระบาด เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขของซูดานใต้ได้ออกคำแนะนำด้านสุขภาพให้ผู้อยู่อาศัยในสี่เขตของประเทศว่าต้องล้างมือบ่อยๆและหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับของเหลวในร่างกายเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของไวรัสมาร์กซึ่งเป็นการตอบสนองต่อความกลัวว่าจะมีการระบาดของไวรัสต่อไปยังภูมิภาคอื่นๆซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลตามที่นายชอง คาเซย่าผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งแอฟริกากล่าวว่าซูดานใต้มีระบบสุขภาพเปราะบาง แต่ข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างคือไวรัสมาร์กมีต้นกำเนิดมาจากค้างคาวผลไม้เช่นเดียวกับไวรัสอีโบลาซึ่งสามารถแพร่กระจายได้ผ่านการสัมผัสใกล้ชิดกับของเหลวในร่างกายของผู้ติดเชื้อหรือพื้นผิวที่ปนเปื้อนเช่นผ้าปูที่นอนที่เปื้อนซึ่งหากไม่ได้รับการรักษาผู้ติดเชื้อมาบวกมีโอกาสถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะเสียชีวิต อาการต่างๆของการติดเชื้อไวรัสมาร์กได้แก่มีไข้ปวดกล้ามเนื้อท้องร่วงอาเจียนและในบางกรณีอาจเสียชีวิตจากภาวะเสียเลือดรุนแรงซึ่งปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนหรือวิธีการรักษาเฉพาะเจาะจงสำหรับผู้ติดเชื้อไวรัสมาร์ก และนี่คือข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่มาบวกมีความเป็นอันตรายเหมือนกับไวรัสอีโบลาแต่มีอาการและความรุนแรงต่างกันซึ่งทำให้มันยุ่งยากในการรักษาและควบคุมการระบาดจึงทำให้เกิดความกลัวว่าจะมีการระบาดต่อไปยังภูมิภาคอื่นๆอย่างรวดเร็ว เมื่อมีการระบาดของไวรัสมาร์กการรักษาและควบคุมการระบาดเป็นสิ่งที่สำคัญมากซึ่งรัฐบาลเอธิโอเปียและองค์การอนามัยโลกกำลังร่วมมือกันในการควบคุมการระบาดนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและเป็นการเตรียมตัวรับมือกับเหตุการณ์นี้อย่างดี แต่นี่เป็นเรื่องที่น่ากังวลเพราะว่าซูดานใต้มีระบบสุขภาพเปราะบางซึ่งทำให้มีความเสี่ยงในการระบาดของไวรัสต่อไปยังภูมิภาคอื่นๆอย่างรวดเร็ว จึงทำให้เกิดความกลัวว่าจะมีการระบาดของไวรัสมาร์กต่อไปยังภูมิภาคอื่นๆซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและต้องเตรียมตัวรับมือกับเหตุการณ์นี้อย่างดี และนี่คือข้อมูลที่สำคัญที่สุดที่เราไม่ควรพลาดคือวิธีการป้องกันการติดเชื้อไวรัสมาร์กซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการป้องกันการระบาดของไวรัสนี้ซึ่งเราไม่ควรพลาดในการรู้จักและเตรียมตัวรับมือกับเหตุการณ์นี้ วิธีการป้องกันการติดเชื้อไวรัสมาร์กคือ ล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำมันแอลกอฮอล์หรือน้ำส้มแข็ง หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับของเหลวในร่างกายของผู้ติดเชื้อ หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับพื้นผิวที่ปนเปื้อน หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับผ้าปูที่นอนที่เปื้อน หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับผู้ติดเชื้อไวรัสมาร์ก เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและต้องเตรียมตัวรับมือกับเหตุการณ์นี้อย่างดีซึ่งเราไม่ควรพลาดในการรู้จักและเตรียมตัวรับมือกับเหตุการณ์นี้เพื่อป้องกันการระบาดของไวรัสมาร์กและความเสี่ยงต่อสุขภาพของเราเองและคนรอบข้าง ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช ฟอเรียน ที่มา เอ บี ซี News เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เอ บี ซี นิวส์ ดอท จี โอ ดอท คอม สแลช อินเตอร์เนชั่นแนล สแลช ไว เอส ที สแลช เอธิโอเปีย ขีด confirms ขีดสาม ขีด Marburg ขีด ไวรัส ขีด deaths ขีด new ขีด outbreak ขีด หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า แปด เก้า เก้า สอง ห้า